อันนี้ไม่ไหววะ
ที่มี Vitamin B สูงมาก
ไม่ได้
ๆ ซึ่ง
ได้ถั่วไม่ไหว
ลองชิมดูพอได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โปรดิวเซอร์ของเราจัดให้เขาบอกว่ายังไงก็ต้องให้คิดกิน
ความสุขของมันส่วนตัวล้วนๆพี่เวฟ มันหมั่นไส้ผม ผมรู้สึกผมไม่ค่อยอยากกินมันเลย
Hi guys, welcome back. หลังจากที่ไปตรวจสุขภาพรอบที่แล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือทั้งพี่เอฟเองกับคริสก็ได้ขาดสารอาหารหลายตัว หนึ่งในนั้นที่เราทั้งสองคนก็คือขาดเหมือนกันเลย นั่นก็คือ Vitamin B นะครับ ซึ่งวันนี้พี่เอฟก็ได้ตั้งภารกิจนะครับผมตั้งใจจะไปซื้อวัตถุดิบที่เต็มไปด้วย Vitamin B นะครับมาให้คริสแล้วก็รวมถึงพี่เอฟเองนะครับมารับประทานกัน เพราะฉะนั้นภารกิจวันนี้เราจะไปซื้อวัตถุดิบที่เต็มไปด้วย Vitamin B กันครับ พูดถึงว่าอาหารที่มี Vitamin B ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ตรงนี้กันดีกว่า ก็จะมี เนื้อวัวอ่า
เอาละครับทุกๆคนครับหลังจากที่เราไปตรวจสุขภาพกันมา
ครับ
เราทั้งสองคนครับผมมีอาการโคม่าในเรื่อง Vitamin B
ใช
ซึ่งก็คือ
่
Vitamin B ของเราสองคนนั้นน้อยมากๆก็เลยส่งผลให้เกิดสิ่งที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับคืออาหารเต็มโต๊ะมากแต่ผมไม่มีความรู้สึกอยากอาหารเลยเพราะผมบอกได้เลยว่าบนโต๊ะนี้แทบจะไม่มีอาหารที่ผมทานเลย
ถูก ใช่ครับ มีมีมีผักบุ้งผักบุ้งอ่า
อ่ะอย่างน้อยมีผักบุ้งจานเดียวในยี่สิบเกือบยี่สิบจาน
จานเดียว
ซื้อวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Vitamin B เป็นหลักเลย
ครับ พี่อะขาด บี เก้า เป็นพิเศษ พี่ขาดแบบเป็นสีแดงเลย
อ่า ครับ
ของคิดขาด B อะไร
บี หก กับ บี สิบสอง
อ่า
ที่ผมขาด
ใช่
ซึ่ง challenge ของเราในวันนี้
อืม
คืออะไรครับพี่เวฟ
ก็คือเราต้องกินอาหารที่เป็นมี Vitamin B ทุกชนิดให้ได้
Vitamin B หนึ่ง มีอะไรบ้างครับพี่เวฟ
ก็คือพวกตระกูลถั่วต่างๆนี่แหละฮะ
เนี่ยนะฮะตรงมนตรงนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
บี หนึ่ง นะครับก็จะเป็นพวกถั่วเหลืองข้าวโอ๊ตนมปลานะครับหรือว่าเนื้อหมูไม่ติดมันนั่นเองนะครับ อ่ะผมลองนี้ก่อนเลย
โอ้อันนั้นกินง่ายสุดเลยครับ
<laughs>
อันนั้นคือถั่วลิสงนะครับ
ถั่วลิสง
อ่าแล้วก็
อันนี้คือถั่วอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าถั่วลันเตาครับ
ถั่วลันเตาผมขอลองชิมหน่อย
อืม ถั่วลันเตาลองชิมรสชาติเป็นไงบ้าง
ถั่วลันเตา
เป็นไง
ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยโดนใจ
ไม่ค่อยนะ อันนี้ถั่วดำ
ถั่วดำ
ใช่
ถั่วดำ
ถั่วดำจะมีคล้ายๆกับถั่วแดงนิดนึง รสชาติเป็นไงบ้าง
ทำไมถั่วรสชาติจัดจังวะ
<laughs>
คือแค่รู้สึกว่าถ้าการอยากจะเพิ่ม Vitamin B ถ้าแบบเป็นถั่วนี่อาจจะยุ่งยากสำหรับคิดนิดนึง
อืม
ถ้าเกิดอยากจะเป็นอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่ถั่ว
อืม
มีอะไรที่เพื่อให้ Vitamin B หนึ่ง มากกว่าถั่วไหมพี่เวฟ
ก็มีนะครับ นอกจากถั่วแล้วนะครับก็จะได้ขนมปังโฮลวีตด้วย
อ่ะ ครับ มาจัดมาเลยพี่เวฟ
อันนี้ยังไม่ชิมยังยังไม่หมดเลยอันนี้ด้วย
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
ลองชิมด้วย
อ่ะ
อย่าเพิ่งหนี
อันอันนี้
อันนี้คือนอกจาก Vitamin B ดีแล้วก็คือมีโปรตีนสูงมากๆใช่
อ๋อนี่โปรตีนสูงเหรอ หมอเล่นกล้ามเลย
คนที่คนที่ไม่กินเขาเรียกว่าเป็นวีแกนหรือว่ากินเจเนี่ยเขาจะกินอันนี้เป็นโปรตีน
มันคือถั่วอะไรครับ
เขาเรียกว่า chickpea แต่ว่าภาษาไทยพี่ไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ถั่วอะไรอันนี้
ลูกไก่
ถั่วลูกไก่ใช่ไหม
ถั่วลูกไก่
เออภาษาไทย
มีถั่วลูกไก่ด้วยเป็นความรู้ใหม่มาก
ถั่วลูกไก่ ซึ่งสำหรับใครที่บางคนแบบไม่ถนัดกินถั่วแบบนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าเนยถั่วที่มี Vitamin B สูงมาก
ไม่ได้
ๆ ซึ่ง
เนยถั่วไม่ไหว
ลองชิมดู วันนี้ต้องลองชิมทุกอย่างเลย
เป็นอาหารเช้า
เฮ้ย ผมขอนมข้นหวานได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้นมข้นหวานไม่ได้ ลองชิมนิดนึง
โอ้จะเอาทาขนมปังดีกว่าพี่เวฟ
อ่า ลองชิมสักคำหนึ่ง
พระเจ้าผมไม่เคยกินเนยถั่วมาก่อนเลยในชีวิตนี่คือครั้งแรกของคริส พีรวัสอีกแล้ว ที่ต้องมากินเนยถั่วโอ้ โอ้ god
โอ้ God เนยถั่วนะครับ
ลองดู
ยังไง พอได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วมีพวกตระกูลโยเกิร์ตด้วยหมด
ก่อนที่เราจะไปโยเกิร์ตนะครับผมขอน้ำเปล่าก่อนเลยตอนนี้
อืม นี่
ครับผม
ก็จะเป็นพวกตระกูลซีเรียล
อันนั้นคืออะไรซีเรียลครับ
พวก oatmeal ต่างๆ ถ้ากินอย่างเงี้ยมันจะฝืดนิดนึง แนะนำว่าให้เทนมเข้าไป แล้ววันนี้นมของเราก็จะมีนมหลายชนิดด้วยนะ
มีนมด้วยเหรอ
เออ
เออ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะยังไง
ให้ลองชิมอันนี้ก่อนทีละอย่างก่อน
เดี๋ยวที่เราชิมไปนี้ก่อน
อันนี้พี่กินทุกเช้า อาหารเช้า
โหมันแบบพี่เอฟต้องไม่รู้จักคอนเฟกพวกแบบไมโลหรือพวกอะไรพวกนี้แน่เลยมันอร่อยมากเลยนะคอนเฟกพวกนั้นน่ะแล้วเรามีนมอะไรบ้างพี่เอฟไหน
นี่สามอย่างอยู่ข้างๆนี้
อ๋อ
ให้คิดลองชิมก่อน
อันนี้นมวัว
อ่า นมวัวก็มี Vitamin B เหมือนกัน
อืม
เป็นไงบ้าง
แม่แคลเซียมสูงกันเลยทีเดียวเชียววันนี้
<laughs> อ่า เราต้องเชียสนิดนึงอ่า
มา โอ้โหเป็นไงชนแก้วกับพี่เวฟยังชนกันด้วยนมเลยคุณขา
อืม
แม่
ดีต่อสุขภาพครับ
อ่ะนมวัวผ่านไป
อืม
อันนี้คือนมอะไรครับ
นมข้าวโอ๊ต
นมข้าวโอ๊ตก็คือนี่แหละ พวกข้าวโอ๊ตต่างๆเนี่ย สามารถทำเป็นนมได้
ไม่ถนัดทั้งนั้นแหละ
<laughs> ลองชิมก่อน
ครับผม
หมดแก้วไหมหมดแก้วแล้วแหละ
หมดแก้วได้แล้วนะครับ มีความหอมมันๆนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไปไปต่อ
อ่าไปต่อ
ไม่หมดแก้วเหรอ
จะมาหมดตัวหมดแก้วอะไรเดี๋ยวกูต้องกินอีกหลายอย่าง
เออ
จะมาอิ่มที่นมก่อนมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คือนมอะไรครับพี่เวฟครับ
พิสตาชิโอ มันจะไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่
มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่มันมีรสหวานนิดนึงนะฮะ
อืม คือความหวานที่จริงแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่พี่เลือกไว้อะก็จะเป็นแบบน้ำตาลน้อยที่สุดมันก็คือเป็น
เออ อ๋อ
less sugar อยู่แล้วใช่
ส่วน Vitamin B สองครับไข่นมโยเกิร์ตชีสผักใบเขียวนะครับ
วันนี้นะครับเนื่องจากว่าไข่เนี่ยพี่ก็เลยได้ผสมมะเขือเทศเข้าไปเพราะว่ามะเขือเทศก็ม
โอ้โหมะเขือเทศ
ี
มะเขือเทศไม่ได
มี Vitamin B สูงนะครับ
้ โอ้ยขอบคุณครับพี่เวฟเวลาพี่เวฟตักอะไรให้นะเมื่อก่อนนะรู้สึก
คำหนึ่งจัดให้
happy ตลอดเลยเดี๋ยวนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากได้อะไรที่พี่เวฟตักให้เท่าไหร่ ผมไม่เคยกินมะเขือเทศเลยอ่ะ
เหรอหรือว่าเราจะกินมะเขือเทศสดๆแบบนี้
ผมว่าแบบนี้ดีกว่า
อร่อยมาก ค่อยๆเปิดใจก่อนเอาเอาเอาซะว่ามึง ซะว่ามึง
รสชาติแบบนี้ผมเคยกินตอนเด็กๆซึ่งเคยกินตอนเด็กๆไงโตมาไม่ได้กินผมรู้สึกว่าไข่อร่อย
อืม <laughs>
คือถ้า Vitamin B สองเนี่ยผมว่าผมได้เยอะ
อืม
เพราะผมชอบกินไข่มากอะไรที่เป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นไข่ทอด ทอดแล้ว
ทอดไม่ได้
อ๋อทอดไม่ได้โอเคครับไปที่ Vitamin B สามกันครับพี่เวฟ Vitamin B สามครับผมพวกขนมปังโฮลวีตหรืออะโวคาโด
โอเค อืม โควิดเมื่อกี้กินไปแล้วมาอะโวคาโดกัน
ผมนะไม่เคยเข้าใจเลยคนที่แบบซื้ออะโวคาโดสดๆมาผ่าครึ่งแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย
แบบเนี้ย
แล้วก็เอาช้อนตักแล้วก็กินสดๆแล้วก็โอ้โหอร่อยน้ำตาไหล
ใช่ นี่นี่ช้อนมาแล้ว
ลองดู
ไม่น่าแดกเลย
คิดไม่เคยกินเลยเหรอจริงๆ
ผมเคยกินเวลาที่มันอยู่ในซูชิซึ่งทั้งหมดนั้นครับผมจะใช้ตะเกียบครับหยิบขึ้นมาครับหยิบมาแค่ก้านเดียวแล้วจิ้มมันออกจากซูชิไปเลยครับผม ผมทำแบบนั้นมาโดยตลอดซึ่งวันนี้ต้องกินสดๆโดยไม่มีซูชิ
ไม่มี อร่อย
อันนี้ไม่ไหววะ อ่ะสุดท้ายครับพี่เวฟ บี สาม
บี สาม เราจะมีพวกตระกูลปลาซาดีนปลาทูน่าปลาต่างๆนานาวันนี้เอาเป็นปลาซาดีนเพราะรู้ว่าคิดน่าจะกินได้
ซาดีนี่ชอบใช้ความรุนแรงมากที่แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นโกลาน
อันนั้น
ซาดิส
อ๋อโอเค
ครับ
โหแม่เบาบาง
เออ
ไปต่อ
ซึ่งปลาซาดีนเนี่ยที่พี่เลือกไว้ก็คือมีซอสมะเขือเทศด้วยมันก็ดี
อ่า อ่า
เพราะว่ามันได้ทั้งมะเขือเทศแล้วก็ปลาซาดีนมันก็กินแล้วแบบอ่ะโอเคมันกินง่ายง่ายขึ้น
อ่า โอเคครับ
ต่อเลยเรามาที่
Vitamin B ห้า
บี ห้า บี สี่ ไม่มีเราข้ามไป บี ห้า นะครับ
Vitamin B ห้าครับพวกเนื้อสัตว์ธัญพืชไม่ขัดสีถั่วผักสีเขียว สิ่งเนี้ยผมกินมาตั้งแต่เด็กๆมันเป็นสิ่ง
อืมก็เลยไม่ขาด บีห้า
ไม่ไม่ใช่สิ่งยากเลยแต่ก็ยังขาดนะ
อืม
Vitamin B ห้า
อืม
แสดงว่ามันบ่งบอกว่าที่เราขนาดว่าเราชอบกินน่ะก็คือเรายังกินน้อยกว่า ต่อต่อวันที่ร่างกายเราจะเผาผลาญไป
ใช่ Vitamin B ห้า นะครับ สมมติเราเรากินพอแล้วกัน มันก็จะช่วยเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องซึมเศร้าด้วยนะครับ ซึมเศร้าก็ช่วยได้นะ ถ้าเราไม่ขาด คนที่ขาดใช่
ความเครียดเหรอครับ
เรื่องความเครียดความซึมเศร้าทุกอย่างมันมีผลกับ Vitamin B ห้า หมดเลย
อ๋อ
ใช่
อ่ะ บี หก ครับพี่เวฟ Vitamin B หก นะครับ ถั่วลิสงวอลนัทกะหล่ำปีแคนตาลูปนั่นเองครับ
อ่าแคนตาลูปของโปรดเลย
ไม่รู้ไปแคนตาลูปก่อน
อ่า
กล้วยด้วย
อ๋อโอ้โห
โอ้ย
ผมไม่เคยรู้สึกชอบ Vitamin B ไหนเท่า B นี้มาก่อนเลย B อะไรนะ Vitamin B หก
แต่เราขาดนะ
นั่นน่ะสิมันเป็นเพราะอะไรวะฮะหมอมั่วปะเนี่ยฮะหมอมั่วปะเนี่ยไม่มั่วหรอ
กิน อ่าต่อเลยครับ
บี เจ็ด Vitamin B เจ็ด ครับ ตับวัวไข่แดงนมเนยถั่วลิสง
เอามะเขือเทศก่อนไหม
โอ้โห
แล้วไปถึงตับ มะเขือเทศพี่เลือกไว้สองชนิด มันจะมีมะเขือเทศที่กินแล้วอมเปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็มีมะเขือเทศที่แบบเป็นลูกเชอรี่ แบบนี้ก็จะหวาน
ซึ่ง อ่า
ครั้งแรกในชีวิตดู เร็วครั้งแรกในชีวิต
กูไม่กล้าเคี้ยวเลยมึงเชื่อกูไหม
อือหือออกมาแล้ว
เรียกได้ว่าเหมือนกินยา เมื่อเทสสดไม่ไหว คือตอนนี้อิ่มน้ำมาก ไอ้มะเขือเทศลูกใหญ่เมื่อกี้คือแย่ที่สุดแล้วทุกอย่างทุกจานที่กินมาวันนี้
อืม
ผมให้ เอ็ม วี พี ยอดแย่มะเขือเทศครับ
อ่า เรื่องตับครับ วันนี้แน่นอนนะครับ
หนักสุดเลยตับเนี่ย
เราจะไม่ให้คิดกินตับสดนะครับ วันนี้เขามี Vitamin B เจ็ด ที่สูงมากๆ สำหรับใครที่แบบผิวหนังซีดอะไรอย่างเงี้ย ก็กินอันนี้
เออ
อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
โหพี่เวฟไม่ให้กำลังใจเลยอ่ะ
อือ
ขนาดพี่เวฟพูดพี่เวฟไม่ค่อยไหวเลยอ่ะผมจะไม่มีกำลังใจในการกินได้ไงวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ทำไมมันแข็งวะตับห่านเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะ
พี่โหวตให้
ข้าม
โอ้ มีก็ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ดูดิ น้ำนี่มาส่งไม่หยุดเลยนะครับคิด
ผมหมดไปสี่ขวดแล้ว
ไปต่อครับ
ตอนแรกมาก็เริ่มมี energy แล้วตอนนี้เริ่มนิ่งแล้ว Vitamin B เก้า ผักใบเขียวเข้มแคนตาลูปฟักทองโอ้ฟักแคนตาลูปนี่คือคือให้ Vitamin B หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ปกติฟักทองกินอย่างนี้ไหม
อยากกลับบ้าน วันนี้ไม่สุดจัดเลยว่ะ มา
ใช่
เจ้าฟักทอง
ใช่
เจ้าจะต้องมาอยู่ในร่างกายของข้า วิตามินที่อยู่ในตัวเจ้า จะต้องบำรุงร่างกายของข้าณบัดนี้
ไป
พร้อมยังล่ะ พร้อมหรือยังเราอะพร้อมหรือยังเนี่ย
อืม
เสียงระฆังวัดมาแล้วตอนนี้
นี่พี่ไม่แกล้งคิดอันเนี้ยพี่เตรียมไว้ให้คิดพี่รู้ว่าคิดอะแบบเนี้ยไม่ค่อยถูกปาก แบบเนี้ยอร่อยกว่า
พี่แบบรู้ได้ไง อันนี้มันอาจจะไม่ถูกปากเหมือนกันก็ได้
อันนี้เป็นขนมอร่อยมากพยายามหลอกเราพยายามหลอก ดีกว่าไหม
อันนี้ไม่แย่พี่เวฟแต่ถ้าเลือกได้ก็จะไม่ซื้อ ตอนนี้บีอะไรแล้ว
มันเทศ
มันยังไม่หมดเลยค่ะ
มันได้อยู่แล้ว
มันได้อยู่แล้วใช่ไหม
มันไม่ติดเลย
กินแค่นิดเดียวพอ
มันนี่
<laughs> ที่จริงคือเราก็เลือกสิ่งที่เราชอบแล้วก็มาเติมเต็ม
อ่า
Vitamin B ของเรา
ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
แต่วันนี้คือแค่อยากให้คิดแบบลองชิมดูหลายๆอย่าง
ใช่
เผื่อเจออะไรใหม่ๆที่แบบเออ่ได้กินอีก
อืม ใช แบบปิ๊งแบบรักแรกพบอะไรเงี้ย
อ่า รักแรกพบในผัก
อืม
Vitamin B สิบเอ็ดครับกระเทียมกะหล่ำปีถั่วฝักยาวอะโวคาโดก็ให้เหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้อะโวคาโดก็กินไปแล้วเรียบร้อยแล้วมีถั่วฝักยาวซึ่งถั่วฝักยาวเมื่อกี้ก็คือทูกินถั่วแขกไปก็สำเร็จไปเรียบร้อย
ครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น บี สิบเอ็ด สำเร็จครับ
กะหล่ำปีกินยัง
กะหล่ำปี
อะไร ลืมอะไรบ้างก็ได้คือเวลาฝากซื้อของอะไรลืมตลอดไอ้เรื่องพวกนี้ไม่เคยลืมเลยแม่นเหลือเกินแต่ปกติผมชอบกินกะหล่ำปีซอยที่ต้องมีที่ด้วยที่ถูกต้มจนเปื่อย
วันนี้อืม อ่า อ่า
ผมไม่กินสด
บี สิบเอ็ด มีบรอกโคลีด้วยนะที่จริงพี่รู้ว่าคิดไม่ชอบกินบรอกโคลีต้มแบบนั้นพี่ก็เลยเตรียมบรอกโคลีเกาะแบบนี้ให้
ๆใช่ ฮะ ไม่แย่ฮะเหมือนขนมผัก
พอได้เนาะ เรามาที่ บี สิบสอง
ยี่สิบสอง
ครับ
Vitamin B สิบสองเนื้อสัตว์เป็นหลักครับเนื้อหมูเนื้อวัวอ่ะ
สำหรับใครที่อ่อนเพลียง่ายนะครับชาตามไปมือใบเท้า บี สิบสอง นี้นะครับเราต้องเติมซึ่งวันนี้จัดให้น้องชายเลยเพราะว่ารู้ว่าชอบกินเนื้อวากิวก็เลยเอาเป็นเนื้อวากิวผัดหน่อไม้ฝรั่ง
ทำไมเราไม่เริ่มจาก บี สิบสอง แล้วไล่มาหนึ่งวะให้กูคือตอนนี้กูอิ่มมากแต่เนื้อวากิวมาตอนกูอิ่มหมดแล้วผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า
เออ อืม
เนื้อวากิวเนี่ยน่ากินมากผมรู้สึกผมไม่ค่อยอยากกินมันเลยเพราะผมอิ่มแล้ว
อืม
แหมไอ้หน่อไม้มันทำให้กูแบบอาจารย์อาจารย์
สักที เออ
ได้ไหม
เนื้อวากิวโคตรอร่อยทำไมไม่เอามาตั้งแต่แรก
วากิว
ถือว่า ครบไหม
ครบทั้ง สิบสอง บี
ยังมีโยเกิร์ตยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
อ่า
มีบลูเบอร์รี่
แต่ผลไม้นี้ผมได้หมดเลย
มีบีทรูทด้วยบีทรูทอันนี้คือเป็น snack กินแบบ ไม่มีรสชาติจริงๆมันแค่แบบมันๆ
เออมันมันมันอ่ะเฮ้ยอันนี้
ผักกรอบผักกรอบเป็นผักกรอบ
อันนี้อร่อยอยู่นะ แต่อิ่มแล้ว
ก็ไหนๆก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้เรารวมแล้วกันจะได้ไม่ต้องแยกอะไรเยอะเดี๋ยวพี่จะใส่บลูเบอร์รี่เข้าไป จานนี้นะครับเป็นจานรวมทุก B นะครับเป็น B complex
รู้สึกอึดอัดน้ำเปล่ามากเลยอ่ะเหมือนน้ำเปล่ามันเข้าไปเยอะเกินอ่ะ คือตอนนี้เหมือนมันแย่งกันอ่ะ มันหาที่อยู่กันได้ไม่ได้ในท้องเนี่ย
สุดท้ายแล้วคือโปรดิวเซอร์ของเราจัดให้เขาบอกว่ายังไงก็ต้องให้คิดกิน
ความสุขของมันส่วนตัวล้วนๆพี่เวฟ มันหมั่นไส้ผม
กินนานมาก
คำนี้จะเป็นคำสุดท้ายของคลิปนี้ผมจะลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปกับคำคำนี้เลยก็คือ Vitamin B complex นะทุกคน
เออ เออ ครับ
มีประโยชน์มากๆนะครับผม Vitamin B ช่วยเสริมสร้างในเรื่องอะไรบ้างทั้งเรื่องผิวหนัง
อืม
โลหิตจางเหน็บชาต่างๆระบบภูมิคุ้มกันผลิตเม็ดเลือด
ใช่ ความเครียดด้วยอืม
ความเครียดนะครับ
เออ
ผมจะปิดไปด้วยช้อนนี้แล้วนะครับจะไม่มีการกินอะไรไปมากกว่านี้แล้วเพราะอิ่มน้ำสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
อันเนี้ยสำหรับคำเนี้ยสำหรับวันนี้
เออ
Vitamin B complex ครับทุกคน
ครับ อ่ะก็คือว่า
อืม
challenge ของเรานะก็คือเราทุกวันนะครับเราต้องมี Vitamin B เข้าสู่ร่างกายของเราเอาเป็นว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ได้ได้หมด
อืม เออครับ
แต่พี่ขอให้แบบอย่างน้อยพยายามไม่ซ้ำกันบ่อย
ถั่วแขกต้องมา
ๆอืม
สลับกับผักบุ้ง
ใช่
แต่สำหรับวันนี้เพียงพอเพียงเท่านี้แหละอ่ะพี่เวฟครับฝากหน่อยครับผม
อืม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้คริสลิตตึงแล้วกันนะครับผมนี่เห็นไหมน้องชายนี่คือแบบทุ่มเทมากๆเพื่อคลิปของเราจริงๆ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับยังไงเราจะมา
ครับ
Better Me ไปด้วยกันครับ
และจะมีไปด้วยกันครับแต่บอกเลยนะ
อืม
ไอ้มะเขือเทศลูกใหญ่เมื่อกี้มาก ไอ้มะเขือเทศลูกใหญ่เมื่อกี้คือแย่ที่สุดแล้วในบรรดาทุกโต๊ะทุกอย่างทุกจานที่กินมาวันนี้
อืม
ผมให้ เอ็ม วี พี ยอดแย่มะเขือเทศครับ